มีความสามารถสองอย่างที่มนุษย์มีนะแต่ว่าสัตว์ไม่มีหรือมีน้อยสองอย่างนี้คือความสามารถในการจดจำอดีตได้กับความสามารถในการคาดการอนาคตอันนี้มนุษย์เนี่ยนะมีความสามารถสองประเภทนีม้มากทีเดียวเราสามารถจดจำเรื่องอดีต ถอยหลังยาวไปถึงสมัยที่ยงเด็กในเดือวนี้เราสามารถจะบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตไปไกลกว่าก่อนที่เราจะเกิดนะเราก็สามารถที่จะร่วงรู้หรือจดจำได้นะถึงรางเ่เงรากรรมพืนของเราความสามัยส่วนก็คือความสามารถในการคาดการเรื่องราวในอนาคต สัตว์บางชนิก็มีนะแต่ว่าไม่สามารถเที่จะมองยาวไกลได้เหมือนคนเราความสามารถนี้ส่วนนึงก็ใสศการจดจำเหตุการณ์ในอดีตได้อย่างเช่นเรารู้ว่าเนี่ยพอถึงหรือเราสามารถคาดการได้ว่าพอถึงหน้าแรง น้ำมันจะน้อยอที่เราคาดการได้หรือรู้ล่วงหน้าได้เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์หรือผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วหรือเราคาดการได้ว่าถึงเวลาหน้าหนาวมันจะหนาวเฉียบที่เราคาดการไม่ผิดเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วเป็นคนที่อายุมากผ่านโลมามากนี้เขาก็จะมีความสามารถในการคาดการได้สูง แต่ที่นี้มันก็ไม่จําเป็นแล,ละนะ้วล่ะเพราะว่ามันมีตัวช่วยหลายอย่างโดยที่ไม่ต้องอาศัยประสบการณ์ตรงอันนี้ความสามา,มานการคาดการณ์อนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งสําคัญนะเพราะมันช่วยทําให้เราสาม,มารถจะเตรียมการรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าช่วยเราในการวางแผนสำหรับอนาคตได้ การที่เราคาดการได้ว่าเนี่ยพอถึงหน้าร้อนนี่น้ําจะขาดแคลนก็ทําให้เรารู้จักเ,เก็บน้ําไม่ว่าจะเป็นน้ําฝนน้ําใช้ในช่วงฤดูฝนเ,เก็บน้ํำไปเต็มที่เลยพอถึงหน้าร้อนนะเราก็ไม่เดือดร้อนมากเพราะมีน้ำํำที่เก็บสะสมไว้หรืออย่างคนใน เมืองหนาวเนี่ยเขาก็รู้ว่าพอถึงหน้าหนาวนี่มันหนาวมากปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องสะสมอาหารตั้งแต่ก่อนฤดูหนาวหรือก่อนฤดูใบไม้ร่วงเก็บสะสมไว้เนื้อสัตว์บางทีก็ต้องตากแห้งเพื่อไว้กินในฤดูหนาวก็ทำให้สามารถรอดชีวิตผ่านฤดูหนาวไปได้ อันที่คนกเราคาดการได้ว่าพอแก่ตัวแล้วเนี่ยนะเงินทองก็ไอยหรอแต่บางทีก็พึ่งพาอาศัยคนอื่นไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องรู้จักนะเก็บหอมรอมริบนะตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวหรือขณะที่ยังมีงานมีการพอถึงเวลาแก่ก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองมากอันนี้ก็เลยว่าเป็นเพราะความสามารถในการคาดการณ์อนานคต ือเราก็รู้ว่าพออยู่ไปอยู่ไปก็อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักเตรียมการด้วยการทําประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันภัยเอาไว้ถึงเวลาเจ็บป่วยก็มีเงินประกันเอาไว้ช่วยเป็นค่ารักษาพยาบาลได้ให้ความสามารถในการคาดการณ์อนาคตนี่มันมันเป็นสิ่งที่ช่วยคนเราได้มากทีเดียวที่เราทำใชีชวชต ทุกวันนี้เนี่ยส่วนนึงก็ว่าเรามีการคาดการเกี่ยวกับอนาคตอย่างได้ยาง,งอย่างเช่นที่หลายคนขยันเรียนขยันทำงานเพราะสามารถคาดการได้ว่าเนี่ยการขยันเรียนมันทำให้มีอาชีพที่มั่นคงหรือการขยันทำงานก็ทำให้มีชีวิตที่มั่นคงในภายภาคหน้าจริงแม้ทั้งเวลาเราขับรถหรือนั่งรถเนี่ย เนเพราะเราคาดการว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าได้เราก็เลยต้องคาดเข็มขังในรภัภ่กนที่เรากินอาหารเรามาระวังเรื่องอาหารเพราะเราพอจะคาดการได้ว่าถ้ากินสมสีสูง้ากินตามใจปากเดี๋ยวก็เกิดโรคเกิดความเจ็บป่วยในวันหน้าและกทั่งการที่เราคาดการได้ว่าสักวันเราต้องตาย ก็ทําให้เราเนี่รู้จักเตรียมการบางคนก็เตรียมการโดยการทาพินัยกรรมเพื่อไม่ให้ลูกหลานทะเลาะเบาแวงกันในยามที่เพื่อนจากไปหรือบางคนก็หันมาสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมเพื่อได้เตรียมใจไว้รับมือกับความตายที่จะมาถึงเพื่อว่าพอถึงระยะท้ายแล้วเนี่ยก็จะไม่ทุกข์ทรมานจะได้ตายดี เ่าจะทำโน้นเนี่ยเพราะเรามีความสามารถในการคาดการเกี่ยวกับอนาคตซึ่งมันช่วยทําให้พอถึงเวลาเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคขึ้นมาเราก็สามารถจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้๋ยวเราก็ตามในความสามารถในการคาดการณ์อนาคตนี่บางครั้งก็สร้างปัญหากับเรานะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ที่คนมีความเครียดมีความวิตกกังวลสูงเนี่ยก็เพราะอะไรก็เพราะการคาดการเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองบ้างของสังคมของประเทศชาติของโลกบ้างหลายคนมีคพอคา,าดการณ์ว่าเนี่ยเศรษฐกิจมันจะแย่ค่างเงินบาทมันจะตกหรือว่าหุ้นมันจะตกพอคาดการแบบนี้จิตใจก็ห่อเหี่ยวเครียด หรือคาดการว่าเนี่ยกำไรมันจะหดธุรกิจจะไปไม่ดีเฉพราะคาดการแบบนี้นะทำให้หลายคนเนี่ยนอนไม่หลับมีความเครียดวิตกกังวลสูงถึงไม่ใช่นะักธุรกิจนะก็เครียดนะเครียดเพราะอะไรเพราะว่ากลัวจะสอบไม่ได้กลัวจะสอบไม่ติดสอบเข้าไม่ได้กลัวจะได้คะแนนต่ําหรือกังวลว่าเนี่ยจะ ทำวิทยานักวิจยานิพนธ์ไม่เสร็จแล้วนี่ไปเรื่องการคาดการณ์งนั้นนะแต่พอไปจดจอ่อไปหมกบุ่นอยู่กับความคิดเรื่องนี้มันก็เลยเครียดบางคนก็เครียดเพราะขาดการว่าลูกเนี่ยจะเรียนไม่ดีจะคบเพื่อนไม่ดีพอดูทรงดูท่าทางแล้วนี่ เชื่อคนง่ายหรือว่าชอบสนุกสนานไม่เอาใจใส่ในการเรียนก็เลยคาดการไปข้างหน้าว่าเนี่ยลูกนิวคงจะอนาคตไม่ค่อยดีพอคิดแบบนี้ข้าก็เลยเครียดวิตกกังวลในความสาคัญของการคาดการของคนเราเกี่ยวกับอนาคตนี่เดีย๋ยวนี้มันเป็นที่มาของความทุกข์ของผู้คนจำนวนมากนะ จริงการคาดการ์เกี่ยวกับอนาคตเนี่ยมันก็ไม่ใช่เ,เรื่องเสียหามีประโยชน์นะถ้าใช้เป็นแต่พอไปหมกมุ่นกับมันมากๆแล้วก็ไปยึดติดถือมัน่นโดยเฉพาะเวลาคาดการ์ไปในทางลบทางร้ายมันก็ทําให้เกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลสูงมากบางทีคนเราถ้าอคิดไม่ได้ว่า,าคนเรานีนะ่มีความสามารถในการคาดการต่ําๆนี่อาจจะมีความสุข ไม่เครียดกันนะเหมือนกับพวกหมาแมวนี่มันก็ไม่ค่อยรู้สึกอน,นาคตเท่าไหร่เพราะมันคาดการไม่ค่อยออกมองได้ไม่ไกลมันก็เลยไม่เครียดนะมันก็เลยไม่เป็นโรคนอนไม่หลับนะซึ่งต่ตงจากคนเราและปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะที่เกิดจากการที่คนเราชอบไปให้ให้ค่ากับภาพอนาคตมากหรือว่ให้ความสำคัญกับ การคาดการณ์ในอนาคตเนี่ยก็คือการทาให้ผู้คนเนี่ยไปหมกบุ่นกับเรื่องอนาคตมากไปอย่างเช่นหลายคนเนี่ยนะก็พยายามทํางานหนักนะพยายามทำงานหนักเพื่ออะไรเพื่อชีวิตที่มั่นคงในอนาคตนะไม่ใช่เพื่อชีวิตที่มั่นคงของตัวเองเท่านั้นแต่รวมถึงชีวิตที่มั่นคงของครอบครัวด้วย หลายคนทำง,งานหนักเพื่อจดหมาย,ยที่งดงามในวันข้างหน้านทำง,งานหนักมากเ,เพราะอยากจะให้อนาคตเนี่ยมันมั่นคงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือลืมนะลืมหรือมองข้ามปัจจุบันไปทำง,งานหนักเพื่อครอบครัวแต่กลับไม่มีไร้กับลูกไม่มีไร้กับคนรัก หรือไม่อยู่นร่งกับพ่อแม่เลยทั้งที่มันเป็นเรื่องปัจจุบันลูกก็ดีก็อยู่กับเราพ่อแม่ก็อยู่กับเราในวันนี้คนรักก็เหมือนกันแต่ว่าหลายคนก็มองข้ามเพราะว่ามองไปข้างหน้าไปจดจ่ออยู่กับจุดหมายปลายทางที่วาดหวังข้างหน้าลืมน ลืมที่ให้ความสําคัญกับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันวันนี้ก็ลืมนะลืมสุขภาพทํางานหนักจนไม่ได้พักผ่อนร่างกายก็แย่แต่ก็ไม่ยอมพักเพราะว่าจดจ่ออยู่กับภาพอนาคตที่ต้องการสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันมั่นคงหรือบางคนก็มุ่งนะแต่จะสร้างอนาคตจนไม่มีเวลาที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน บางทีบางคนเรียกว่าลืมใช้ชีวิตนะเพราะเอาแต่สร้างอนาคตาีนี้มีเยอะนะผู้ที่ใช้ชีวิตทุกวันนี้เพื่ออนาคตแต่ลืมที่จะอยู่กับปัจจุบันลืมที่จะหาความสุขจากสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือลืมที่จะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่รอบตัวเรานะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหนหรือ ก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะอยู่กับเขาไปอีกนานแค่ไหนในแง่นี้ก็จะเรียกว่ามองอนาคตอย่างไม่รอบด,ด้านก็ได้เพราะถ้ามองอนาคตร,รอบด,ด้านก็จะพบว่าไม่นานเราก็ต้องตายหรือไม่รู้เมื่อไหร่คนที่เรารักที่อยู่รอบตัวเรานี่จะล้มหายตายจากไปถ้ามองตรงนี้บ้างนะเออมันก็จะทําให้ไม่มมวแต่สร้างอนาคตรอย่างจะลืมให้ความสําคัญกับปัจจุบันหรือลืมให้ความสําคัญคนที่อยู่รอบตัวเรา ันให้ยางหนึ่นงที่สำคัญนะเกี่ยวเรื่องการคาดการณ์อนาคตเนี่ยก็คือมนุษย์เราเนี่ยมันมีข้อจํากัดในการคาดการเพราะฉะนั้นเนี่ยการคาดการบางอย่างเนี่ยก็อาจจะผิดได้แม้กระทั่งเรื่องง,ง่ายๆเช่นคาดการว่าอะไรที่จะทําให้เรามีความสุขนะอะไรที่มันจะทําให้เราไม่สุขสบายเนี่ย เรื่องแบบนี้ดูง่ายๆนะแต่ว่าคนเราก็มักจะคาดการผิดนะหรือมองผิดนะก็เคยมีการสอบถามหรือจะเรียกว่าทดลองกันไน้ะนะคนที่โดยสารรถไฟเนี่ยตามสถานีก็จะสอบถามนะว่าเนี่ยเมื่อคุณขึ้นรถไฟเนี่ยเลือกระหว่างหนึ่ง คุยกับคนแปลกหน้าที่อยู่นางใกล้ๆกันหรือสองไม่ยุ่งกับใครเลยอยู่กับตัวเองหรือว่าทำสิ่งที่ตัวเองชอบคนเดียวเขาก็ถามว่าเนี่ยระหว่างสองอย่างเนี่ยชอบแบบไหนหรือคิดว่าอะไรมันดีมันให้ความรู้สึกที่ดีกับเรา พอเขาสอบถามเสร็จนะเขาก็จะแบ่งผู้โดยสารเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยเวลาขึ้นรถขึ้นรถไฟเนี่ยก็ให้คุยกับคนแปลกหน้าอีกกลุ่มหนึ่งไม่ต้องคุยกับคนแปลกหน้าทำอะไรตามใจชอบก็ได้เลยนะเช่นอ่านหนังสือหรือว่าดูโทรศัพท์มือถือ แต่แล้วพอเดินทางเสร็จเขาก็ให้ทุกคนเนี่ยให้คะแนนนะว่า้ประสบการณ์ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกด,ดีกับมันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็พบว,ว่าก่อนเดินทางนะก่อนขึ้นรถไฟเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะจะบอกว่าเนี่ยการคุยกับคนแปลกหน้านี่มันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลายคนจะรู้สึกดีกว่านะถ้าว่าอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวอ่านหนังสือหรือว่าดูมือถือแต่พอได้ขึ้นรถไฟแล้วเนี่ยคนที่ได้มีโอกาสคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ย,ยก็กลับบอกว่าเออมันให้ความรู้สึกที่ดีนะมันตรงข้ามกับความเข้าใจของเขาก่อนที่จะขึ้นรถไฟว่าคุยกับคนแปลกหน้ามัน ไม่คชอบอ่ะอยู่คนเดียวดีกว่าอันนี้เนี่ยเขาก็เลยได้ข้อสรุปนะว่าคนเราเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆเนี่ยเช่นเรื่องการคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คาดการไม่ถูกต้องเท่าไหร่คือไปมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีตู้การอยู่คนเดียวนั่งคนเดียวไม่ได้ แต่พอเวลาได้คุยกับคนแปลกหน้าจริงเออมันดีนะไอ้ที่คิดว่ามันไม่ดีหรือว่าฉันไม่ชอบเนี่ยที่จริงไม่ใช่เลยพอได้ลองทำดูแล้วมันดีเขาก็เลยนะตั้งข้อสังเกตว่าคนเราเนี่ยสิ่งที่เราคาดว่ามันจะให้ความสุขกับเราบางทีเราก็คาดการผิดเหมือนกันในสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ชอบเนี่ย มันกลับดีกับเราหรือเรากลับรู้สึกดีกับมันเมื่อได้ลองทําดูอันนี้นก็นําไปสูนะ่การตั้งข้อสังเกตว่าคนเราเนี่ยเวลาคาดการเกี่ยวกับอะไรก็ตามเนี่ยเราบ่อยครั้งเรามีแนวโน้มที่จะประเมินสิ่งที่เป็นปัญหาสูงเกินจริงไป ที่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเรามักจะประเมินต่ำอย่างเช่นก่อนที่จะคือรถไฟเนี่ยเวลาถามว่าเนี่ยรู้สึกยังไงนะที่ต้องคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยหลายคนจะมองคุยกับคนแปลกหน้ามันเสียเวลาบางทีอาจจะเจอคนงี่เง่าเจอคนที่พูดไม่ถูกหูอันนี้คือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ว่าคนเรามีแนวโน้มที่จะให้ความสำคัญมากเกินไปหรือประเมินสูงเกินไปในขณะที่ในการที่ได้คุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยมันจะมีข้อดีนะก็คือว่าเออได้ได้เจอเพื่อนใหม่หรือว่าได้ฟังอะไรที่มันน่าสนใจรู้สึกมีเพื่อนมีคนที่คิดเหมือนกันหรือว่าให ประสบการณ์ดีๆกับเราเนี่ยอันนี้เป็นประโยชน์ที่คนมักจะประเมินต่ำไปแล่นก็คนเราก็เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะอย่างเช่นเวลาเนี่ยให้ให้นักเรียนเนี่ยนะหรือว่าให้เด็กๆเ,เ,เนี่ยครูให้เด็กๆเนี่ยหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยมาเดินธรรมญาตราเนี่ย หลายคนนี้จะบ่นเลย,ยไม่ไหวไม่ไหวบ่นตั้งแต่ก่อนจะมาเดินเพราะเห็นแต่ปัญหานะแต่ว่าสิ่งดีๆเนี่ยมองไม่เคยเห็นไปคิดว่าเนี่ยโอสงสัยฉันไม่ไหวแน่เลยนะเดินตากแดดเดินทางไกลคือมองปัญหานะมันสูงเกินจริงและมองประโยชน์ที่ควรจะได้เนี่ยตามกับความเป็นจริง แต่พอเราไปเดินเข้าจริงโอ้ปัญหาที่คิดว่ามันใหญ่มันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยปัญหาที่คิดว่ามากนี่มันกลับจิบจ้อยแต่สิ่งที่คิดว่าคงจะไม่ค่อยได้อะไรกลับได้เยอะเลยหรือคนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยใหม่ๆเนี่ยหลายคนก็เห็นแต่ปัญหานะมาปฏิบัติธรรมมันเหงามันลําบากก็เลยไม่อยากมา แต่พอลองได้มาปฏิบัติทำมันจเจริญสติดูโอ้กับพบว,ว่าไอ้ที่คิดว่าเป็นปัญหานี่มันเล็กน้อยส่วนข้อดีที่มองไม่ค่อยเห็นให้ความจริงมันกลับเยอะนะเช่นความสงบนหรือว่าความรู้สึกสงบเย็นเพราะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็ข้อเตือนใจนะว่าคนเราเนี่ยอย่าไปเชื่อมั่นมากเกินไปนะกับ ความคิดความเห็นเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทําหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่อยู่ข้างหน้าเพราะว่าความจริงอาจจะไม่เป็นแแบ่งที่คิดก็ได้บางทีเด้ชายคือคนที่ถูกลอตเตอรี่หรือเช่นเวลาพูดถึงลอตเตอรี่เนี่ยหรือการมีเงินมีโชคมีลาบโอ้ยคนมองเห็นแต่ข้อดีนะว่าโอ้ถ้าฉันได้ถูกลอตเตอรี่ฉันจะหรือฉันได้โชคได้ลาภได้เงินรางวัลนี่ฉันจะมีความสุขมากเลย แต่พอได้จริงๆนะก็บพบว่าไอ้ข้อดีเนี่ยมันก็มีนะแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าข้อเสียไอ้ข้อเสียที่คิดว่าไม่มีเลยเนี่ยเอาควอจริงกลับเยอะมากนะนี่เราเป็นการคาดการณ์ที่ผิดอีกอย่างนึงของมนุษย์เราบางอย่างเนี่ยเราเห็นแต่ปัญหาแต่เราไม่ก็เห็นข้อดีทั้งที่ปัญหานี่เล็กน้อยแต่ข้อดีเยอะบางอย่างนี่เราเห็นแต่ข้อดี แต่ไม่เห็นปัญหา,าที่ในความเป็นจริงนี่ปัญหามันเยอะมากส่วนข้อดีก็มีบ้างแต่น้อยหรือน้อยกว่าที่คิดอันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เราเมีความจำกัดนะในการคัดการเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำข้างหน้าหรือเกี่ยวกับเหตุการณ์ข้างหน้าพไม่เนี๋ยวไปเชื่อความคิดของเรานะเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเพราะความจริงอาจจะไม่ ตรงกับที่คาดการก็ได้ถ้ามันไม่แย่กว่ามันก็จะดีกว่าก็ได้แล้วเราจะรู้ได้ไงนะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีก็ต้องทดลองทําดูอย่างคนที่คิดว่าเนี่ยคือรถไฟเนะี่ยฉันอยู่คนเดียวดีกว่าที่จะคุยกับคนแปลกหน้าแต่พอได้คุยกับคนแปลกหน้าก็เพราะาเออมันดีนะเอ,อ้มันดีกว่าการอยู่คนเดียวทาอะไรคนเดียวได้ซํา ถ้าไม่ได้ลองทําดูก็ไม่รู้นะว่าไอ้ที่คิดเอาไว้เนี่ยมันไม่ถูกต้องไอ้ที่คาดการเอาไว้เนี่ยมันมันไม่ใช่อย่างนั้นในเวลาเรามีการคาดการอะไรแม้กระทั่งเกี่ยวกับความสุขหรือว่าสิ่งที่พึงปรารถนาเนี่ยก็อย่าไปเชื่อมั่นมากเกินไปเพราะมันจะเป็นการคิดเอาเองก็ได้ต่อเมื่อเราได้ทดลองทําดูเนี่ยเราจึงจะรู้ว่า อาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้หรือบางอย่างอาจจะแย่กว่าที่เคยคาดหวังก็ได้